อ่ะสวัสดีเพื่อน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า อ่ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเพื่อนนะ เดี๋ยววันนี้อ่า ผมจะทำอ่าคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การตัดแต่งกิ่งน้อยหน่านะอ่าอันนี้เป็นต้น ต้นน้อยหน่าอายุหนึ่งปีนะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะมาอ่า เรียกเป็นแนวทางแล้วกันไม่ใช่ว่าเออ จะเป็นอะไรที่เจาะจงอะไรครับแนวทาง ที่ผมได้เรียนรู้มาจากเพื่อนๆ ของคนที่ทำน้อยหน่ามาอะไรเงี้ย ลองมาแบ่งปันกันนะครับเผื่อท่านไหนยังยังไม่รู้นะครับผม โอเคมาดูกันนี่เป็นน้อยหน่าต้นผมอ่านี่หนึ่งเดือนนะ ไอ้ไม่ใช่ครับหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งปีขอโทษที ต้นนี้เออผมครั้งครั้งครั้งแรกๆอ่ะผมตัดเขาไปแล้วล่ะ ผมตัดยอดเขา ตรงนี้เพื่อน เนี่ยตรงนี้เพื่อนเห็นไหมมียอดยอดเก่าเขาผมตัดนี่ปุ๊บเขาก็แตกนี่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 มีหมดสี่กิ่งนะเพื่อนนะทีนี้ กิ่งเขาเริ่มโตแล้วเนี่ยกิ่งเขาเริ่มใหญ่ประมาณกิ่งเก็บแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องตัดเขาเพิ่ม ให้เขาให้เขาแตกใหม่เพิ่มเพราะอันนี้มันสี่กิ่งเขาตัดเพิ่มอาจจะเป็น อ่าหกแปดสิบสองกิ่งนะ จากแปดจากแปดเป็นสิบหกกิ่งนะเพื่อนมันจะเพิ่มอีกอย่างละสองสองจากสี่ก็เป็นแปดนะครับเพื่อนอาจจะเป็นแปดกิ่งนะ เนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งเงี้ยตัดเลยแล้วถามว่ากิ่งนี้ตัดไหมอย่างนี้ก็ตัดตัดไปเลยครับเพราะ ให้เขาเริ่มเริ่ม reset ใหม่เพื่อเขาแตกใหม่เลย แต่ถามว่ากิ่งนี้เขาแตกแล้วเราควรตัดเขาไหม อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะตัด ตัดช่วงนี้นะ เพราะงี้เขาแตกแล้วเขาแตกมาเลยให้เขาโตแล้ว คงไม่ตัดโคนใหม่นะเพื่อนนะอันนี้ตัดตัดใหม่เลย ระดับความสูงจาก การตัดจากพื้น ถึงข้างบนเนี่ย ตอนแรกเขาให้หกสิบเซนคือประมาณนี้ตอนนี้ส่วนนี้ก็เป็นเดี๋ยวเขาจะแตก เฉียงขึ้นนะเพื่อนนะโอเค อันนี้เราคุยถึงเรื่องกรรไกรก่อน คือจริงๆอ่ะกรรไกรใช้ไหนก็ได้แต่ผมอ่ะอยากแนะนำเพื่อนๆดีกว่าว่าหนึ่งถ้าเกิดเป็นกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ย ใช้กรรไกรปากแหลมอย่างเงี้ยเพื่อนนี่อย่างนี้แล้วตัดง่ายแล้วมันจะคมแล้วมันจะขาดง่าย ไอ้ไกรเนี้ยก็ก็ได้อยู่นะเพื่อนนะใหญ่ๆเงี้ยแต่ไกลไกลใหญ่ๆเนี้ยคนคนใช้กิ่งที่มันใหญ่ขึ้นประมาณสัก ผมจะหากิ่งตัวอย่างให้ดูนะ นี่เพื่อนๆกิ่งประมาณนี้ คือกิ่งเนี้ย กรรไกรเงี้ยเหมาะ สามารถตัดได้ แต่กิ่งอย่างขนาดเนี้ยเราไม่ควรสามารถ ใช้กรรไกรแบบนี้ตัดนะอันนี้ใช้กรรไกรแบบกิ่งเล็กๆจะคล่องแล้วก็จะตัดง่ายแล้วก็คมกว่ากรรไกรอย่างนี้นะ อันนี้เพราะว่าหนึ่งช่วงนี้มันจะมันจะโค้ง เนี่ยมันโค้งแล้วมันจะจะใช้เวลาหน่อยแต่นี้อย่างนี้นะมันปลายปุ๊บเข้าจิ๊บจิ๊บเลยเดี๋ยวจะให้ดู อ่าลืมบอกไปอย่างนึง การตัดแต่งกิ่งเนี่ย แล้วแต่สูตรบางคนนะบางคนเขาตัดเนี่ยเนี่ยอย่างกรณีผมกิ่งเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ผมเขาตัดเนี่ยปุ๊บเขารูดใบหมดเลยแต่ผมจะไม่รูดนะผมจะให้เขาแตกแบบธรรมชาติเลย เพราะผม คือผมรู้สึกว่ามันถ้ารูดแล้วมันมันแตก มันแตกแบบอะไร มันแตกสเปะสปะอะไรอย่างเงี้ย แต่มันแล้วแต่นะเพื่อนนะแต่ผมผมว่าผมผมตัดแล้วผมจะปล่อยเขาเลยเดี๋ยวให้ดู อย่างเช่นเนี้ย ผมเอาเข้ามาสักประมาณสิบห้าถึงยี่สิบเซนอย่างนี้ผมก็ตัดนี่เลย คือ บางทีเราตัดเตี้ยไปมันก็แตกเตี้ยนะครับแตกแต่สูงมันก็แตกสูงเพราะฉะนั้นเราตัดให้เตี้ยหน่อยเขาจะแตกคนนี้ ตัดนี่เลยครับเพื่อนเนี่ย สิบสิบห้ายี่สิบเซนก็ได้ เพื่อนเนี่ยตัดเงี้ย นี่ เห็นไหม เสียดายไหมเสียดาย แต่ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวยังไงก็แตกใหม่เพื่อน เราประมาณสักยี่สิบยี่สิบวัน อย่างนี้เหมือนกันนี่ตัดนี่ตัดนี่เลย ก็ดูระดับแนวดูก็ได้เนี่ย อืมเพื่อน อันนี้ที่ผมบอกต้องตัดผมอาจจะไม่ตัดแล้วปล่อยก่อนปล่อยให้เขากิ่งโตมันอ่าเท่านี้ก่อนให้กิ่งเขาแตกนี้ก่อนอันนี้ผมปล่อยก่อน ตอนแรกว่าจะตัดเลย อ่าผมไว้ว่าเออเดี๋ยวปล่อยเขาก่อนแล้วกันให้เขาโตหน่อย โอเค ไปไหนอะฮะ
แล้วก็คุยกับใคร
<laughs> นี่ไงปลูกนู่นน่ะ
ฮะเงางามปะล่ะ
เพิ่งจะเพิ่งปลูกว่าไม่กี่วันเอง
เอาเหรอ
<laughs>
มันจะไปนั่นแล้วมันชอบแฉะแฉะ
นั่นไงชายนู่นนู่นชายนี่มัน
ชอบแฉะเลยแหละถ้าไม่แฉะแล้วมันไม่โต
นี่ไง
ฮะ
นี่ไง เริ่มตั้งตัวน่ะ
เออเดี๋ยวไปเอาหามาให้เขาใหม่ มันก็เดินหา
ผมเมื่ออาทิตย์อาทิตย์ที่แล้ว ก็เห็นปูนแง่นั่นแหละไม่เห็นปลูกสักที
ขุดให้มันได้ปะล่ะ
แล้วมันจะปลูกไหนอ่ะไม่ปลูกอ่ะ
ก็มันจะปลูกมันบอกมันหาไม่เจอ
เพิ่ <laughs> งเอามาปลูกเมื่อ เมื่อไม่กี่วัน